สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ ในเทปนี้จะเป็นเทปไหว้เทพอะไรแล้วปังค่ะ ค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับหลายๆท่านนะคะ รวมถึงสมาชิกสร้อยปี่เซียะด้วยนะคะ
ครับ
ที่ปังๆกันไปนะคะอ่ะในรอบนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของตัวเลขก่อนนะอาจารย์
ครับ
รอบนี้คุยถึงเลขสมาชิกก่อน เลขสมาชิกอาจารย์พงศกรให้691 691เข้าถึง2 หลักนะคะ เข้า9ก็ไปเข้า95เข้า1ก็เข้าจับคู่ให้เป็น15นะคะ หลายๆท่านก็มีโดน3ตัวด้วยนะคะอ่ะแล้วก็มาคุยถึงเลขปลดหนี้ อันนี้ไม่ใช่สมาชิกนะของปีเสียนะคะ ก็อาจารย์พงศกรให้564นะคะ ก็ไปเข้าหลัก5นะคะ15ค่ะ แล้วก็
ครับ เลขโสรถพารวยครับ
ค่ะ เลขโสรถพารวยอาจารย์พงศกรให้9023ค่ะ ก็เข้าหลัก9นะคะ
ครับ
95ค่ะ มาต่อกันที่เลขจักรราศีไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆ
สุดยอด
ค่ะสถิติยังดีอยู่ต่อเนื่องมายาวนานนะคะ6148ค่ะ รอบที่แล้วเข้าหลัก1นะคะ อาจารย์พงศกรจับคู่ให้115ค่ะ
ครับ
ได้ข่าวว่าอาจารย์พงศกรมีลูกค้าโทรมาหลายคน
ครับ
ถามอาจารย์เลขออกอะไร อาจารย์บอก6กับ1ไปเลือกเอา1ตัว แล้วไปดูเอาในผัง ถ้าอาจารย์รู้อาจารย์ซื้อก่อนเลย <laughs> ค่ะ มันก็ยังเป็นสถิติที่ดีนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับหลายๆท่านด้วยค่ะ
ครับก็จากราศีสวยมากเลข
ค่ะ ค่ะ ก็ขออนุญาตนะคะ ประกาศงานไหว้ครูนะคะ ของชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะมีงานไหว้ครูวันอาทิตย์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ เป็นงานไหว้ครูประจำปีของอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตนะคะ
ครับ
ท่านใดสนใจที่อยากจะเข้าร่วมงาน
หรือ
หรืออยากจะฝากรายชื่อก็ให้ติดต่อมานะคะ 1 ปีเราจัดเพียง 1 ครั้งค่ะ อันนี้เป็นงานสำคัญสำหรับเรามากเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้วิชา มันไม่ใช่ว่าแค่หมอดูอย่างเดียวนะคะ ทุกๆคนมีครูหมดค่ะ ตั้งแต่ลืมตามาดูโลกเนี่ยมีครูทั้งหมดเลย เราเลี้ยงท่าน 1 ปี 1 ครั้ง เหมือนกับที่เราทำบุญให้บรรพบุรุษหรือพ่อแม่ ปู่ย่าตายายที่เสียชีวิตไปแล้วตอนช่วงสงกรานต์
ครับ
รู้ไหมคะว่าท่านรอเพราะเราทำทุกปีค่ะ จะเฮงจะปังเราก็ต้องมีเขาเรียกว่าสิ่งดีๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคนหนุนนำเรา
อาศัยแรงเทพมาช่วยนะครับ
ค่ะ
งานไหว้ครูนี้อาจารย์จัดปีละครั้งนะครับรวมทั้งการลงหน้าทองลงสาริกรเล็กทองอาบน้ำมนต์ก็วันเดียว
ค่ะ สารกรลินทรเหรอคะอาจารย์
สาริกาลิ้นทอง โอมลินทองสาริกาบุญยง
ค่ะ โอเคก็ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามานะคะ
ครับ
ค่ะอาจารย์รอบนี้เราจะไปดูกันว่าเราจะไหว้เทพอะไรแล้วปังนะคะในงวดวันที่1กุมภาพันธ์ 2564 ได้แก่เทพ
พระราหูอันดับที่1นะครับ
ค่ะและอันดับ2ได้แก่
พญานาค ครับสรุปแล้วมี2องค์นะครับ1พระราหู2พญานาคนะครับการไหว้เทพรอบนี้ไหว้ให้ปังไหว้เพียง2องค์พอนะครับ
ค่ะ
วิธีบูชานะครับเตรียมส้ม5ลูกขอผิวเหลืองๆนะครับน้ำเปล่า2แก้วกระดาษเงินกระดาษทองวางนะครับซ้อนไว้เลยนะครับถ้าไม่มีกระดาษเงินกระดาษทองก็ไม่เป็นไรจุดธูป16ดอกนะครับรอบนี้ตั้งนะโม3จบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะครับแบบนี้3จบข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลจะขออัญเชิญองค์พระราหูเทวา และพญานาคทั้ง4ตระกูลขอให้ท่านทั้งหลายโปรดเมตตาเสด็จลงมารับเครื่องสักการะบูชาจากตัวข้าพเจ้าณการบัดนี้ด้วยเถิดและเมื่อท่านรับแล้วโปรดเมตตาประทานพร ขอให้โชคให้ลาภประตูเงินประตูทองให้มีสติปัญญาหรือสายตามองให้เห็นตัวเลขมีเลขนำโชคมีโชคลาภไหลมาเทมาในงวดวันที่1กุมภาพันธ์ 2564 นี้ด้วยเถิดสาธุ แล้วก็ปักไว้ รอจนธูปหมดเอากระดาษเงินกระดาษทองไปเผา นะครับแล้วก็น้ำก็ไปกรวดหรือเทไปเฉยๆก็ได้นะครับส้มก็แจกจ่ายเป็นทานนะครับเท่านี้ครับแล้วก็ค่อยไปซื้อตัวเลขนะครับหรือจะรอ
ค่ะ
ทำเนิ่นๆก่อนแล้วก็อีกหลายวันคุณจะไปซื้อตัวเลขก็ไม่ว่ากันนะครับเราทำไปก่อนให้ท่านรับเลยท่านประทานมาวันไหนเราจะมีโชคอาจจะฝันดีหรืออะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าโชคลาภจะมาแบบไหนของแต่ละท่านนะครับ
ค่ะขอเสริมนิดนึงนะคะในรอบงวดวันที่1กุมภาพันธ์นี้ท่านใดสนใจที่จะสั่งสร้อยปี่เซียะนะคะ
ครับ
สร้อยปี่เซียะเงินและสร้อยปี่เซียะทองเงินแท้ทองแท้นะคะแต่โดยเฉพาะทองเนี่ยจะบอกว่ามี ตัวเลขอยู่ที่ใต้ปี่เซียะทองนะคะส่องได้เลยอาจารย์ก้อยได้รับเมื่องวดที่แล้วนะคะไม่อยากจะคุยว่าปังมากนะคะเลขปี่เซียะตัวที่อาจารย์ก้อยใส่อยู่ก็คือ15ค่ะ เพราะว่าอย่างเมื่อปีที่แล้วจะเป็นอีกสีหนึ่งเข้าวันเกิดพอดีอ้าวเราก็ต้องเปลี่ยนปีเสียพอดีปีนี้ต้องเปลี่ยนสีค่ะแล้วแต่อาจารย์พงศกรจะจัดให้มีโชคลาภปังๆทั้งปีขนาดปีที่แล้วเขาว่ากันเงียบๆยังฝ่าด่านอรหันต์มาได้เลยคืออย่าเชื่อจนกว่าท่านจะได้พิสูจน์เพราะหลายๆท่านที่บูชาปีเสียทองไปเนี่ยมีลูกค้าคนหนึ่งที่อยู่ต่างประเทศพูดเลยต้องซื้อตัวเลขที่อยู่ใต้ฐานตัวทองเนี่ยเพราะว่าออกบ่อยพูดกับเพื่อนเขาอะเลขออกเลยงวดนั้นที่ออกอะไร05อะไรนั่นแหละ
อืม อ่า ครับคืออย่างนี้ครับจะมันจะมีตัวเลข
เออ
serial number ของเขานะครับในแต่ละตัว
ค่ะ ค่ะ
องค์ปีเซียนะครับ
ค่ะ
นี่เฉพาะตัวทองคำนะครับตัวเงินจะไม่มีนะ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์จัดอยู่2ชนิดคือเงินแท้กับทองคำแท้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าไปดูตัวเงินท่านก็จะไม่มีเพราะฉะนั้นแล้วเวลาวิธีการบูชาอาจารย์มีคาถาแนบไปให้นะครับเช้าก็ตั้งนะโม3จบแล้วก็สวดไป3จบแล้วก็ลูบท่านหน่อยลูบก้นลูบหลังไปนะครับอย่าไปลูบตาลูบปากนะเดี๋ยวปิดนะครับลูบจะลูบก้นก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะลูบท้องก็ได้นะครับแล้วก็พูดกับเขาว่าเดี๋ยววันนี้ไปนะไปไหนไปไหนก็บอกเขา
ค่ะที่รอบนี้พูดถึงปีเสียเพราะอะไรเพราะว่าเห็นว่ารอบนี้ไหว้เทพอะไรแล้วปังมีพระราหูกับพญานาคอันนี้เขาเรียกว่าสปีชีส์เดียวกันค่ะ
ครับ
ค่ะต้องขอคุยกับถึงคุณพี่กนกวรรณซะหน่อยนะคะไม่คุยไม่ได้แล้วเนี่ยคนเนี้ยบอกไม่เคยมีโชคลาภกับเขาเลยตั้งแต่ที่บูชาปีเสียไป บูชาปีเสียบูชาพระราหูก่อน
อืม
บอกไม่เคยมีโชคเลยอาจารย์คือมีโชคจนเพื่อนถามมางงแล้วเพื่อนก็เลยมารู้จักกับพวกเรานะคะก็บูชาไปจนงวดที่แล้วก็ปังมาก แล้วแกก็บอกว่าแกโดนหยุดงานอยู่ต่างประเทศนะคะบอกหยุดมาครึ่งเดือนแล้วเบื่อมากเลยต้องหารายได้รายวันเนี่ยแกก็ คำนวณตัวเลขไปบอกถูกทุกวันนะคะคนน่ะถ้ามีโชคอ่ะ
ก่อนหน้านี้ไม่เคยถูกเลยนะ
จะซื้อ ใช่เขาบอกว่าไม่เคยถูกหวยเลยเขาเจ็บใจมากคืออยากเล่นแล้วถูกอ่ะ
หลายปีมาก ตั้งแต่มารู้จักกับพวกเรานะ
ค่ะอันนี้เขา
ได้บูชาสร้อยปีเสียได้ทำไปก็ดีขึ้น
ต้องบอกว่า เขาขอทุกวันเขาบอกเขาขอปีเสียทุกวันนะ
อืม
คือแนะนำอะไรก็ทำไปอันนี้ก็คือแล้วแต่ว่าแต่ละคนจะไปจัดสรรในเรื่องของตัวเองยังไงนะคะ
ครับ แต่พี่กนกวันน่ะจะบอกนิดนึงนะ
ก็ ค่ะ
เวลาแกทำบุญแกไม่คิดเยอะเลยแกควักปุ๊บทันที
เออใช่ใช่ใช่
สังเกตนะตัดสินใจไวคืออย่างเงี้ยมันเลยได้เร็ว
คืออย่างนี้
นะครับ
ช่วงที่เราจะบอกบุญมันจะประมาณช่วงเข้าพรรษาออกพรรษาแล้วก็ต่อเนื่องกันมาถึงจบที่งานไหว้ครูก็จะมีเป็นประมาณเดือนละครั้งแต่ทำบุญอะไรก็แล้วแต่นะแกจะแบบ
ครับ
โอนเงินมาเลยหรือบางทีเรายังไม่ได้ประกาศหรืออะไรแกโอนมาเลยเราก็ยังไม่รู้ว่าเรื่องอะไรโอเคเลยคือมีบางบุญนะอาจารย์ไม่ได้ประกาศทางนี้หมายถึงว่าเราไปกันเล็กๆไปกันเองอะไรอย่างเงี้ยพอแกรู้แกทราบนะแกก็โอนมาเลย
ไม่คิดนาน ใช่ ครับ
อย่างเงี้ยประมาณนี้ก็คือไม่คิดเยอะมากน้อยไม่ได้เกี่ยงที่ตัวเงินนะคะเนี่ยมันทำให้โชคลาภเข้าไวนี่คืออีกหนึ่งเคล็ดลับหนึ่งค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับเทปนี้นะคะก็อย่าลืมไปไหว้พระราหูกับพญานาคนะคะเราสองคนขอให้ทุกท่านมีโชคและโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะสำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ